สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่วงเวลาของ Random คลิปกันอีกแล้วเนาะมา อยากให้รักเกิดปาฏิหาริย์อยากกอดเธอเหลือเกินอีกสักครั้งหนึ่ง มันอาจจะเป็นความรู้สึกที่เราแบบบางทีอยากเก็บเอาเขามาอยู่ในความฝันหรือว่าเราเคยฝันถึงเขาอะแล้วเหมือนว่าฝันได้กอดกันจูบกันหรือฝันว่าได้รักกัน ซึ่งนาทีนั้นอะเรารู้เลยว่าถ้าเราตื่นจากฝันอะมันไม่มีวันเป็นจริงแน่ มันเหมือนเราอยากมีปาฏิหาริย์ให้เรากับเขาได้เจอกันในโลกแห่งความฝันก็ยังดี หรือถ้าเป็นโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ย จะมีโอกาสไหมที่เราทั้งคู่เนี่ยจะได้มาเจอกันหรือกอดกันอีกครั้งหนึ่งอาจจะเป็นความทรงจำหรืออาจจะเป็นคนที่เราแอบรักใดๆก็ตาม วันนี้เรามาฟังปาฏิหาริย์กันดีกว่าว่าเขาจะบอกว่าควรจะ ลุ้นกับปาฏิหาริย์นี้หรือว่าอย่าดีกว่านะ ตื่นจากฝันเถิดหรือ อยู่กับความเป็นจริงดีกว่า มา เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ เข้าสู่ในช่วงของการพยากรณ์ random กับหัวข้อเน้นย้ำนะคะ อยากให้รักเกิดปาฏิหาริย์อยากกอดเธอเหลือเกินอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ มา ขอเช็คพลังงานของคุณหน่อยนะคะ ว่าคุณอะอยากกอดใคร พลังงานของคลิปนี้นะคะ เป็นของคนธาตุไฟธาตุไฟประกอบไปด้วย3ราศีนะ ราศีเมษนะ ราศีสิงห์นะจ๊ะ ราศีธนูนะ ลัคนาเมษ ลัคนาสิงห์ ลัคนาธนู ฟังคลิปนี้ได้นะคะ ฟังเพลินๆ บวกใจเพลินๆ แล้วนึกจินตนาการถึงเขาได้เลยนะคะ มา ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกแห่งความเชื่อ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของอาจารย์วาสนา Amazing Tarot นะคะ กับไพ่พลังงานของคุณ ขออนุญาตดูใบแรกก่อน อู้หู รักครั้งนี้มันเหมือนคุณพยายามจะรื้อฟื้นความรู้สึกนะ เหมือนคุณพยายามจะนึกถึงอดีตอะ คุณกำลังอยากให้อะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า อยากให้ใครสักคนหนึ่งที่มันเหมือนกับว่าในใจลึกๆอะเราโหยหาเขาแต่เรารู้ว่ามันไม่เป็นไปไม่ได้หรือเปล่า เพราะว่ามันผ่านแล้วมันจบกันไปแล้วเนาะ ขอให้เขามาอยู่ในความฝันเราสักชั่วหนึ่งราตรีก็ยังดีนะคะ คุณรู้ดีทุกอย่างแต่คุณยังอดทวินหาเขาไม่ได้นะ เขาเป็นคนที่คุณประทับใจในทุกเรื่องราวนะคะ รู้สึกดีไปหมดเลย รู้สึกประทับใจ รู้สึกมีความสุข และอยากได้เขาคนนั้นน่ะมาอยู่ในสัก หนึ่งกอด หอมสักฟอด หรือว่าเราได้มองตากัน หรือว่าเราได้มานั่งจิบกาแฟ หรือได้มามอง หรือว่าได้มากินข้าว ขอแค่สักครั้งเดียว มันเป็นอารมณ์ของความรู้สึกของการทวินหาอดีตค่ะ แล้วมันจะเป็นไปได้ไหมนะ แล้วมันจะเป็นไปได้ไหมนะ เดี๋ยวเราไป ฟังเรื่องราวของคุณกันดีกว่า บรรทัดที่2นะคะ อ่ะ ดูตามผู้ทำนายชี้ว่างเปล่า แต่มันจะเป็น หัวข้อตรงนี้มันจะขยายความนะคะว่า คุณจะได้กอดเขาไหมนะคะ เราไปเจาะก่อนว่าคนที่คุณกำลังคิดและจินตนาการอยู่บางครั้งเขาคนนั้นอาจจะเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มของชาวราศี เมษ สิงห์ธนูราศีเดียวกันกับคุณค่ะ และเขาคนนั้นและอาจจะอยู่ในกลุ่มของชาวราศี มีนพิจิกกรกฎด้วยตัวเลขสัมพันธ์ที่คุณกำลังนึกถึงเขาอยู่นะคะเป็นตัวเลข5มีความผูกพันกับวันพฤหัสหรือเปล่ามีความผูกพันกับคำว่าพฤษภาคมหรือเปล่า หรือว่าเลข5นั้นคือวันเดือนปีเกิดเขาคะเลขที่บ้าน4ตัวหลังทะเบียนรถนะคะหรือว่าเลขชั้นคอนโดเลขลงท้ายเบอร์มือถือหรือว่าเลข5คือวันที่เราเจอกันวันรักกันหรือวันที่เลิกกันหรือจำนวนปีการคบหาจำนวนปีการเลิกลาใดๆก็ตามเลข5ทรงพลังมากๆทำให้คุณเข้าใจว่าเป็นเขาอย่างแน่นอนแท้จะเป็นการดูดวงส่วนตัวนะคะ ราศีที่เข้ามาเกี่ยวพันจะมีด้วยกันถึง6ราศีเขาใน6ราศีนี้มีของคุณหรือเปล่าคะเมษสิงห์ธนูแล้วก็มีพิจิกกรกฎ มีคุณมีเขาและเธอคนนั้นอยู่ในห้วงคำนึงของคุณอยากกอดเขาไหมปาฏิหาริย์มาแล้วค่ะปาฏิหาริย์จะมาบอกคุณแล้วนะคะ ปาฏิหาริย์คุณจะได้กอดไหม ปาฏิหาริย์จ๋าช่วยบอกในทิศทางที่ดีหน่อยนะ ถ้าไม่ได้กอดในโลกของความเป็นจริงขอกอดในความฝันได้ไหมหรือว่าถ้าในโลกของความเป็นจริงไม่ได้กอดแต่ขอให้ได้มามีวันหนึ่งที่เราเจอกันโดยบังเอิญหรือมาทานข้าวกันหรือมาดื่มกาแฟหรือว่ามีการพูดคุยกันขออย่างใดอย่างหนึ่งให้ความรู้สึกมันกลับมาได้ชุ่มชื้นได้ไหม ปาฏิหาริย์บอกว่ามีเกณฑ์นั้นค่ะ เกณฑ์นี้จะสมพงษ์กับดวงของคุณหรือเปล่าแหมต้องลุ้นแล้วนะคะคือคลิปพลังงานความรักเนี่ย แล้วก็คลิปของปาฏิหาริย์เนี่ยมันต้องแล้วแต่โชคชะตาหรือความบังเอิญที่คุณได้เจอคุณอาจจะได้จูนติดในทุกๆช่วงทุกๆประโยคของการพยากรณ์หรือคุณอาจจะได้สมพงษ์แค่บางช่วงบางตอนและมันอาจจะส่งผลทำให้คุณมีความสุขหรือได้รับพลังงานบวกใดๆก็ตามนะคะ บางคนเลือกมาฟังอาจารย์เพื่อความบันเทิงนะคะถือว่าเป็นการฟังที่แบบไหนก็ได้ค่ะถ้าคุณมีความสุขยินดีต้อนรับนะคะปาฏิหาริย์บอกว่าคุณมีเกณฑ์ได้พบเจอเขาและเธอคนนั้นอีกครั้งหนึ่งอาจจะไม่ได้เริ่มต้นจากคำว่ารักแต่มันเป็นเหตุให้พบเจอ จากการที่ เราไม่ได้เจอเขา1ต่อ1อ่ะไม่ได้เจอเขา2ต่อ2เป็นการเจอกันแบบเขาอาจจะมากับเพื่อนฝูงมากับครอบครัวมากับพ่อแม่มากับญาติมากับอะไรมันเป็นการที่คุณได้เจอกัน ปาฏิหาริย์ไม่ได้ปิดหนทางของการได้เจอกันแต่คุณจะได้เจอกันเพราะว่าเหตุว่าเขากำลังเดินทางมาหรือกำลังทำธุรกิจธุรกรรมใดๆก็ตาม ด้วยกลุ่มเพื่อนเขาหรืออะไรก็ตามคุณจะได้เจอเขานะคะแล้วการเจอเขาของคุณนั้นมันเหมือนกับว่าคุณจะก้มหน้าก้มตานะคะคุณไม่กล้าแม้แต่จะพูดหรือว่าแม้แต่จะทักทายหรือแม้แต่จะสบตามันเป็นการเหมือนกับว่าฉากหนึ่งในการเดินกันแล้วการสวนกันเขาอยู่กับกลุ่มเพื่อนเราอาจจะอยู่คนเดียวนะคะ เขาเรียกว่าปาฏิหาริย์เนี่ยพยายามจะขีดเส้นให้คุณได้สัมผัสกัน คือปาฏิหาริย์เนี่ยทำให้คุณได้เห็นกัน แต่การกระทำมันเป็นเรื่องของ ตัวคุณกับตัวเขาในภพปัจจุบัน แต่ปาฏิหาริย์ไม่ได้ที่จะปิดประตูคุณซะทีเดียว นำพาให้คุณได้เจอกันนะคะ แต่ มันเป็นที่คุณหรือเปล่าที่ทำเป็นเมินทำเป็นไม่เห็นทำเป็นไม่รู้จักไม่กล้าสบตา หรือไม่กล้าทัก คือเหมือนคุณทำอะไรไม่ถูกนะคะ อุปสรรคน่าจะมาจากตัวคุณนี่ไง คุณเลือกที่จะปิดบังอำพราง แกล้งหรือแสร้งทำเป็นไม่เห็น หรือว่าทำเป็นแบบ ไม่ได้มอง หรือว่า ทำเป็นมองแล้วมองเลยไปนะคะ เพราะคุณรู้สึก ไม่กล้า ไม่รู้นะคะว่าใครผิดใครถูก แต่ว่ามันเป็นความไม่กล้า ของคุณด้วยนะคะ ที่จะสบตาเขา ทั้งที่หัวใจของคุณน่ะปรารถนาที่จะเจอเขา แต่การกระทำคุณสวนทางกับความรู้สึก และสิ่งที่เขาเห็นก็คือแค่การกระทำของคุณ เขาไม่สามารถมองเข้าไปในลูกตาคุณแล้วรู้ว่าใจของคุณน่ะ กำลังตรงข้ามกับสิ่งที่กระทำนะเปล่าเลย เขาก็เห็นแต่สิ่งที่คุณทำอยู่ว่าคุณไม่กล้า คุณไม่ได้สบตา คุณปิดบังอำพราง คุณไม่อยากคุยด้วย คุณไม่อยากมองเห็น แล้วเขาจะทำยังไงต่อไป เขาแปลกตรงที่ว่าเขาก็จะ เหมือนเขา รู้คุณอะเหมือนเขารู้ว่าคุณเห็นเขาอย่างแน่นอนนะคะ และ เขาจะเป็นฝ่ายเข้ามาทักคุณเอง ด้วยความรู้สึกที่แบบ แกล้งคุณหรือเปล่า มาทักแบบ แม้เจอกันไม่ทักเลยนะ เป็นคำหยอกเชิงประชด เป็นคำพูดแฝงไปด้วยนัยยะบางอย่าง อารมณ์และความรู้สึกบางอย่าง เช่น เจอไม่ทักเลยนะ เฮ้ย ลืมกันแล้วหรอ ตกลงเห็นหรือไม่เห็น มันเป็นคำพูดที่ไม่ใช่คำพูดที่หวานหวานหัว เป็นคำพูดเชิงประชดประชันมากกว่า แม้สายตาสั้นหรอ อะไรแบบนี้ ก้มหน้าก้มตาทำงานไม่คิดจะทักทายกันบ้างหรอ มันเป็นอารมณ์ความรู้สึกแบบนี้มากกว่านะคะ และสิ่งที่คุณรู้สึกได้ก็คือ คุณเหมือนคุณจับอารมณ์เขาได้ว่าเขาคงเหมือนเขารู้แหละว่าคุณน่ะแกล้งหรือแซงแล้วเขาก็เลยประชดนะคะ มันเป็นอารมณ์แบบนั้น เขาอะเป็นคนที่รู้นิสัยคุณแทบจะดีทุกอย่าง มองแล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่าเขาคนนั้นของคุณเนี่ย น่าจะเป็นอดีตคนรัก แล้วเป็นคนรักเก่าที่มันเหมือนวัยเรียน วัยเยาว์ หรือว่าเป็นความทรงจำดีๆที่คุณอยากจะให้มันปรากฏซ้ำอีกครั้งหนึ่งอะ หรือเป็นความรักบางอย่างที่คุณเลือกเป็นฝ่ายผละอกเขาไปมากกว่า แล้วพอถึงเวลาได้เจอกันอีกครั้งอะคุณก็ใจเต้นอะคุณอยากให้เขาทักอะแต่ว่าคุณแกล้งทำเป็นไม่เห็นน่ะ คุณไม่เป็นฝ่ายเริ่ม แต่เขาก็ทักนะ แต่มันเป็นเชิงประชดประชันเล็กๆน้อยๆแบบหยอกมากกว่า แบบแซวแรงๆมากกว่านะคะ เขารู้นิสัยคุณดีที่สุดค่ะ ตัวคุณก็ทำเป็นเหมือนกับว่าไม่ยินดียินร้ายเนาะกับการทักทายของเขาด้วยความบังเอิญนะคะ คุณจะได้กอดเขาไหมอ่ะ ในเมื่อโชคชะตาขีดเส้นน่ะแต่การกระทำของคุณเนี่ยแบบอะไรหรออ๋อหรอเป็นยังไงบ้างก็คือแบบชิลๆสบายๆทักทายแบบผิวเผินทั้งที่หัวใจของคุณน่ะปรารถนาที่จะเจอเขาอยู่แล้ว ไพ่ในตำแหน่งนี้ค่ะเขาก็ไม่ว่าอะไร นะคะเขาก็คุณก็คงจะเป็นแบบนั้นนะคะก็เป็นอย่างที่คุณคิดนะคะก็เป็นการทักทายแล้วก็จากกันออกไปอย่างไม่ได้มีอารมณ์และความรู้สึกมันเป็นเรื่องแบบทักทายกันเหมือนเสร็จธุระและจบธุระและพูดคุยกันในเมื่อคุณชิวๆคุณไม่ได้ต้องการถามอะไรเหมือนเป็นการทักทายขอไปทีเขาก็ตัดสินใจที่จะเหมือนตอบสนองในสิ่งที่คุณต้องการแบบนั้นก็คืออ่ะโอเคทักทายเสร็จแล้วก็จบนะคะ และเขาก็เห็นว่าคุณก็สบายดีเป็นการทักทายเป็นการถามคุณก็บอกฉันสบายดีฉันก็ใช้ชีวิตอยู่ปกติมันก็เป็นคำพูดที่มัน แฝงไปด้วยความเป็นจริงไม่ใช่ 100% เพราะคุณอยากจะบอกเขาว่าเฮ้ยคิดถึงนะอะไรประมาณนี้ สามดาบปักหัวใจเห็นปะคุณแซงนะคะแซงแสดงอาการบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้มันตรงข้ามกับหัวใจที่เรียกร้องแต่ว่ามันมีเรื่องราวมันมีความเจ็บปวดบางอย่างแล้วก็มันมีความรู้สึกบางอย่างที่เสียดแทงหัวใจคุณอยู่จึงทำให้คุณน่ะไม่อยากจะทักทายเขาสักเท่าไหร่หรือบางทีเขาอาจจะเป็นความรักที่ เลิกกับคุณไปแล้วก็ได้แล้วก็เขาอาจจะเป็นฝ่ายผิดแต่หัวใจของคุณแต่คนเรามันห้ามไม่ได้เนาะ มันก็ยังแอบคิดถึงเขาอยู่นะพอเขามาทักทายคุณก็พยายามแสดงว่าคุณปกติดีคุณมีความสุขคุณอยู่ได้คุณยืนหยัดคุณทรนงคุณสมบูรณ์แบบอะไรแบบนี้ค่ะแต่หัวใจของคุณอ่ะมันปวดร้าวเนาะ มันทั้งรัก ทั้งคิดถึงแต่ก็ ทั้งโกรธคือหลายๆอารมณ์อ่ะแต่ความคิดถึงมันเยอะนะ ความคิดถึงมันเยอะแต่คุณก็เลือกที่จะปฏิเสธตรงนั้นดีกว่าให้มันเป็น เรื่องราวที่มันจบๆกันไปแต่หัวใจคุณคิดถึงและถามว่าวันหนึ่งถ้ามีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นคุณก็อยากเจอเขาจริงๆแต่พอได้เจอจริงๆอ่ะมันก็เป็นอากัปกิริยาที่คุณไม่ได้ตั้งรับมันก็เลยเป็นการเมินเฉยซะมากกว่า ทีนี้พลังงานนี้บางทีมันอาจจะสลับสับเปลี่ยนเป็นเขาเป็นเราเป็นเราเป็นเขาที่แสดงต่อกันเพราะมันเป็นสิ่งที่คุณกับเขาเนี่ยแสดงต่อกันนะคะไพ่อาจจะ พยายามที่จะผูกคุณทั้งคู่เข้าอยู่ด้วยกันอยู่นะคะไพ่ใบสุดท้ายแฮงแมนค่ะ คุณยังอยากเจอเขาจริงๆแต่ว่าความรู้สึกของคุณน่ะมันไม่ได้อยากให้ ไม่ได้เห็นไม่อยากให้เขาเห็นมุมนั้นมากกว่าแต่พอได้เจอกันแล้วอ่ะ ดูตามที่ผู้ทำนายชี้เนาะแต่พอได้เจอกันแล้วอ่ะมันก็ไม่ได้เจอกันให้มันสุดใจอ่ะเนาะมันเหมือนมีกระเส้นบางๆของความรู้สึกอยู่แล้วก็มันทำให้การเจอกันครั้งนี้มันค้างคาใจ ตัวคุณมากกว่าตัวเขา ตัวเขาเหมือนได้ทำจบแล้ว ตัวเขาได้เป็นฝ่ายเดินเข้ามาทักทายคุณตามตำแหน่งตรงเนี้ย เป็นยังไงแบบแซวไปแล้วนะคะ แล้วเขาก็รู้ว่า เขารู้นิสัยคุณที่สุด แต่ในเมื่อคุณแสดงออกมาอย่างปกติ เขาก็โอเค โอเคบายนะ โอเค มีความสุขก็ดีแล้ว แต่หลังจากนั้นใจคุณเจ็บ แล้วคุณรู้สึกแบบว่าเราน่าจะมีบางประโยคที่เราคาใจอยู่น่าจะพูดกับเขา แหมโชคชะตาอุตส่าห์นะคะ เป็นเทวทูตจับขาคนนี้ไว้ โชคชะตาอุตส่าห์เหวี่ยงเข้ามาละ ปาฏิหาริย์อุตส่าห์ทำให้มันเกิดละ แต่เราก็ไม่ได้พูดเนาะมันอาจจะเป็นคำพูดอะไรที่ อยากจะพูดในใจก็ได้ บางทีคำพูดของคุณเนี่ย มันคือความคิดถึงที่ไม่ได้อยากได้เขาคืนนะ แต่มันอยากจะสื่อสารอะไรบางอย่าง หรือมันอยากจะพูดอะไรบางอย่าง เพราะบางทีเวลาที่มันผ่านไปแล้วอะค่ะ มันก็ทำให้เรื่องราวเนี่ยมันเจือจางลง ความขุ่นมัวในใจก็เบาบางลง และความรู้สึกในใจบางครั้งมันก็กลายเป็นความคิดถึงกับความทรงจำเนาะ แต่คุณก็รู้สึกว่าตัวเขาเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากมาย ยังคงกล้าที่จะทักทายคุณ กล้าที่จะพูด กล้าที่จะมองทุกอย่างเป็นเรื่องปกตินะคะ มันก็เป็น สิ่งที่คุณรู้สึกปวดใจเนาะ คุณอยากให้เขาเป็นแสดงท่าทีของความเป็นห่วงมากกว่านี้ ทีนี้ถ้าถามว่าคุณจะได้กอดไหม ปฏิกิริยานี้มันไม่น่าจะได้กอดกัน แต่มันจะเป็นหรือว่า กอดไม่น่าจะใช่ แต่อาจจะเป็นปฏิกิริยาของการเป็นมิตรที่มาทักทายกัน แต่ว่าคุณเลือกที่จะทำในสิ่งที่ตรงข้ามกับหัวใจแล้วไง อาจจะเป็นเพราะเขาอาจจะมีใครแล้วก็ได้ หรือคุณมีใครแล้วก็ได้ แต่มันเป็นความทรงจำครั้งหนึ่ง แต่ดูครั้งนี้มันเหมือนไม่ได้เคลียร์อะไรอ่ะ มันยังคงน็อกเอาท์หัวใจคุณอยู่อ่ะ แล้วมันก็ค้างคาใจคุณ มันเหมือนกับว่าค้างคาใจให้คุณอยากเจอเขาอีกครั้งหนึ่ง อยากให้ปาฏิหาริย์ช่วยสำแดงอิทธิฤทธิ์อิทธิเดช ช่วยทำให้เขาเจอกัน ช่วยทำให้คุณกับเขาได้เจอกันอีกสักครั้งหนึ่ง คุณอยากจะพูดอะไรบางอย่างในใจออกมาหรือคำนั้นอาจจะเป็นคำว่าไอ้บ้าก็ได้นะ <laughs> อะไรประมาณนี้หรือเปล่านะคะ ไปต่อค่ะ ไปเช็คกันค่ะ อยากให้รักเกิดปาฏิหาริย์อยากกอดเธอเหลือเกินนะคะแหมฉากแรกคุณก็ผลักอกเขาซะแล้วนะคะอ่ะแล้วเขาคนนั้นคิดถึงคุณไหม เขาคิดถึงคุณแบบไหน แล้วคิดถึงคุณอย่างไร ไพ่สีขาวกองใหม่จะบอกนะคะ ปาฏิหาริย์ครั้งแรกเกิดแล้วมันจะมีครั้งที่สองไหมอ่ะ เราก็เนาะทำตรงข้ามกับใจ แต่มันอาจจะมีเหตุและผลที่เราจำเป็นต้องเป็นแบบนั้นนะคะ ซึ่งตรงนี้คุณรู้ดีที่สุดนะคะ แต่มันก็ค้างคา มันอยากจะเจออีกสักครั้งเนาะ เราไปดูกันค่ะว่า แล้วเขาคนนั้นคิดจากคุณอย่างไรนะคะ เขารู้สึกว่า เขาทำคุณเจ็บหรือว่าคุณทำเขาเจ็บอะไรก็ตามนะคะ มันเหมือนกับว่าประสบการณ์ความรักของเราทั้งคู่เนี่ยมันเคยบาดหมางกันค่อนข้างรุนแรง แล้วก็มีผลกระทบต่อใจค่อนข้างรุนแรงด้วย ดังนั้นมันทำให้คุณกับเขาเนี่ย พอมาเจอกันมันเหมือนเป็นความสะดุดอะเฮ้ย เจอกัน เฮ้ย เฮ้ย อย่างเงี้ย มันก็ไม่แปลกค่ะที่คุณจะทำเป็นการแบบมันทำเป็นไม่เห็นเขา แล้วเขาก็เลือกที่จะมาทักทายคุณนะคะ มันทีนี้มันขึ้นอยู่กับเวลาแล้วแหละ แต่ตัวเขาเป็นคนแบบนี้ มันก็เลยเหมือนกับว่ามันเป็นการทักทายที่เขาก็ ยักแย่ยักยันเนาะเอ้ยทักไม่ทักดีทักเลยแต่มันเหมือนก็มันเห็นกันอะจะไม่ทักก็ดูอะไรเขาเลยตัดสินใจทักค่ะ การทักของเขาเนี่ยมันก็เป็นผ่านการตัดสินใจชั่ววินาทีชั่วนาทีนั้นเหมือนกันนะคะและการที่คุณทำเหมือนแบบไม่อยากคุยกับเขาเนี่ยก็เป็นหนึ่งชั่ววินาทีนาทีนั้นเหมือนกันเนาะแต่มันดูเหมือนนานเนาะ พลังงานเนี้ยบอกว่าเขาก็คิดถึงคุณนะคะไม่ใช่ไม่คิดถึงบางครั้งเขาแอบส่องคุณด้วยแล้วก็บางครั้งเขาก็มองเห็นคุณบ้างหรือว่ารับทราบข่าวคุณบ้างจากในบางทิศบางทางหรือจากคนรอบข้างนะคะหรืออาจจะจากผ่านช่องทางใดก็ตามนะคะ Justice มันเหมือนเป็นการตัดสินใจที่แล้วเสร็จแล้วสำหรับคู่ของเรานะคะปาฏิหาริย์เนี่ยมันพาเรามาเจอกันแล้วคำตอบมันก็เหมือนกับว่าความสัมพันธ์ของเรามันขาดไปแล้วมันสิ้นสุดในเรื่องของความเป็นความรู้สึกที่คุณจะกอดกันซึ่งกันและกันได้นะคะ แต่เขาเนี่ยก็ยังมองว่ามันน่าจะมีโอกาสที่เราสองคนกลับมาคุยกันได้คงต้องให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์แสดงว่าเขามีมุมคิดถึงนะคุณมีมุมเจ็บปวด แต่เขาว่ามีมุมคิดถึงคุณนะคะซึ่งมันก็ไม่รู้ว่าเจ็บปวดในเรื่องแบบไหนน้ำหนักเท่าไหร่ทำไมไม่หายไปเพราะตัวเขาก็รู้สึกผิดบางอย่างด้วยนะคะแต่เขามองว่าวันหนึ่งถ้ามันสามารถที่จะ มีเหตุมีผลมากกว่านี้เวลาผ่านไปมากกว่านี้เราทั้งคู่เนี่ยน่าจะกลับมาเหมือนกับว่าพูดคุยกันได้ด้วยดีนะคะเขาต่างหากที่อาจจะมีมุมความรู้สึกอยากกอดคุณด้วยซ้ำไปแล้วก็คิดถึงคุณด้วยไม่งั้นเขาไม่กล้าเดินเข้ามาทักทายคุณหรอกเพราะไพ่พลังงานเราเลือกคนละชุดเนาะพลังงานของเขาเนี่ยคือเขาทักคุณอะซึ่งมันเกิดขึ้นในตำแหน่ง10ใบแรกของคุณแต่นี่คือ10ใบของเขาแล้วมันก็สอดคล้องกันแสดงว่าเขาคิดถึงคุณอยู่นะ แล้วเขาก็ยังคงรับทราบเรื่องราวของคุณไม่มากก็น้อยอยู่นะ อุ๊ย The Sun มันมีมุมหนึ่งของเขาที่ดีใจ แล้วก็กังวลใจในการเข้ามาทักคุณแต่แอบดีใจแอบคิดไปไกล เขาอยากให้เกิดปาฏิหาริย์ซะมากกว่าด้วยซ้ำเขาอยากจะเข้ามากอดคุณอีกครั้งด้วยซ้ำหรือเข้ามาจับมือคุณหรือเข้ามาทักทายคุณคือเป็นความตั้งใจของเขาแล้วเขาก็ดีใจมากๆนะคะดีใจมากๆแล้วหัวใจเขาพองโตมากๆเลยว่าเอ้ยดีใจได้เจอคุณดีใจได้ เขาถึงได้ตัดสินใจไปทักแม้ว่าเขาจะเป็นช่วงวินาทีสั้นๆหรือนาทีสั้นๆในการเอ้ยจะทักดีไม่ทักดีแล้วจะทักด้วยประโยคอะไรแต่เขาก็หยิกแกมหยอกเพราะนั่นเป็นนิสัยทะเลนของเขาอะเป็นนิสัยของเขาแบบนั้นเพื่อปิดบังในเรื่องของความผิดหรือว่าเรื่องของความเศร้าความเสียใจอะไรเขารู้นะไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้ และเขาก็ไม่เคยลืมด้วยแต่ตอนนี้เขามีมุมคิดถึงคุณแล้วอยากกลับมาเหมือนกันนะ ไปต่อนะคะสี่ดาบค่ะแต่เขาอะทำอะไรมากไม่ได้ มันขึ้นอยู่กับช่วงเวลาให้มันผ่านไปนะคะมันอาจจะต้องเป็นแบบนี้นะคะ เขาไม่สามารถแสดงท่าทีที่มันเหมือนเป็นการ ทำลายความรู้สึกด้วยการแบบว่าทำเหมือนไม่ทุกข์ไม่ทุกข์ไม่ร้อนเนาะ ด้วยการที่แบบอุ้ยเข้าหาคุณหรือว่าอะไรแบบนี้นะคะเขาก็รู้สึกผิดนะ และเขาก็ได้เจอในเขาเข้าใจแล้วว่าเขาผิดเพราะอะไร แล้วเขาก็รู้ซึ้งแล้วว่าคุณทุกข์เพราะอะไร หรือคือต่างคนต่างผิดและถูกเพราะอะไร ตอนนี้เขาพอเวลาผ่านไปเขาได้ตกผลึกความรู้สึกแล้ว เขาเข้าใจสถานการณ์ และเขาถึงได้มีมุมโชคดี และมีความดีใจที่ได้เจอคุณ The Sun คือแบบโอ้ยได้เจอ มันเหมือนเป็นความรู้สึกย้อนวัย เป็นความรู้สึกย้อนกลับ มันเหมือนเวลาที่ย้อนกลับ ปาฏิหาริย์ดันไปเล่นงานเขามากกว่านะคะ ปาฏิหาริย์เล่นงานคุณแต่คุณอะ เลือกทำบางสิ่งบางอย่าง แต่ปาฏิหาริย์นะทำให้เขาสมหวัง คือเขาได้เจอคุณมากกว่านะคะ เชื่อว่าไม่นานเขาจะคงเดินหน้าเข้าหาคุณนะคะ เขาตัดสินใจแล้ว ถ้าวันหนึ่งเขาได้เจอคุณ มีปาฏิหาริย์พามาเจอคุณ แล้วเขาสามารถก้าวไปทักคุณได้ เขาเลือกที่จะเดินหน้าจีบคุณอีกครั้งหนึ่ง หรือเข้าหาคุณอีกครั้งหนึ่ง หรือเข้ามาอยู่ในพื้นที่ของหัวใจซึ่งกันและกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ รักจากจร ครั้งหนึ่งเขาเคยจากไป จากไปเพราะรักหรือจากไปเพราะอะไรก็ตาม แต่ครั้งนี้เขาจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอใบดูใบสุดท้ายนิดนึง 7ถ้วย เขาก็ไม่รู้หรอกว่าคุณจะมีความรัก หรือว่าคุณจะปฏิเสธเขาหรือเปล่า หรือคุณจะเดินหนีเขา หรือคุณจะมีตัวเลือก แต่เขาอะอยากจะลองกลับมาพูดคุยกับคุณอีกครั้ง และเขาตัดสินใจอย่างเด็ดขาดแล้วว่า เขาจะกลับมาแสดงเจตจำนงเนาะว่าพลังงานความรักของเขาที่มีต่อคุณมันดีใจมาก ปาฏิหาริย์มาเล่นงานเขา แต่ว่าถ้าเขากลับมาหาคุณแล้วคุณจะเดินหนีหรือคุณมีตัวเลือกอื่นเนี่ย เขาก็ไม่ว่า เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ย เขาจะลองดู ทักทายคุณออนไลน์เกิดขึ้น ทักผ่านโลกออนไลน์ ทักผ่านช่องทางใด เขาจะลองทำดูอย่างตั้งใจ นะคะ การตัดสินใจของเขาเด็ดขาดแล้วว่าเขาจะลองกลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ หัวใจของเขาพองโตที่ได้เจอคุณ แต่คุณจะเดินหนีเขา เขาก็ไม่ว่า เขามีความสุขที่ได้เจอคุณ แต่คุณจะมีตัวเลือกในเวลานี้ เขาก็ยินดีเป็นหนึ่งในตัวเลือกให้กับคุณตามตำแหน่งที่ผู้ทำนายชี้มาอธิบายมาโดยตลอดนะคะ โอ้โห เอาไงดีอะเอาไงดีอะเอาไงดีอะจะเอายังไงดี อาจารย์ไม่รู้ว่าจะว่ายังไงนะคะ แล้วแต่คุณแล้วค่ะชาวธาตุไฟก็ขึ้นอยู่กับพลังงานความรักเดี๋ยวเปิดดูนิดนึงนะคะว่า ปาฏิหาริย์อยากจะสื่อสารอะไรกับคุณนะคะเดี๋ยวขอเปิดดูปาฏิหาริย์หน่อยปาฏิหาริย์นี้ขอต้องใช้ไพ่ชุดใหม่นะปาฏิหาริย์นั้นเป็นเรื่องราวของโชคชะตานะคะเขาก็อาจจะ เหมือนกับว่าเรากำลังขอให้เทพประทานพรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นปาฏิหาริย์ก็คือต้องเปลี่ยนไพ่จะใช้ไพ่แบบที่เราดูของเราเนี่ยไม่ได้ กำลังอ่านเรื่องราวของเราไม่ได้อาจจะต้องใช้ไพ่ชุดใหม่ปาฏิหาริย์บอกว่า love language gift giving นะคะนั่นหมายความว่า อุ้ยภาษารักมาจากการให้ โอ้โหมันแปลได้หลายแบบเลยอ่ะ คงต้องดูการกระทำเขาส่งภาษากายมาแล้วนี่เขาส่งภาษารักมาให้นะคะด้วยการทักทายคุณบางสิ่งบางอย่างแล้วมันเป็นการ เขาเรียกกดกิ่งหน้าบ้านคุณแล้วว่าเขากำลังจะทำบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นแล้วนะ แล้วต่อไปนี้คุณเตรียมตั้งรับเลยเขาอาจจะทักทายคุณทางช่องทางใดหรืออาจจะซื้อขนมมาฝากเห็นคุณแล้วซื้ออะไรมาฝากด้วยความคิดถึงมันจะมีการให้บางสิ่งบางอย่างเพื่อเปิดทางให้เขาได้กลับมาคุยกับคุณอีกครั้งหนึ่งเอาแล้วไงอะ เป็นกำลังใจให้นะคะชาวธาตุไฟถ้าคุณได้เจอหรือว่าความบังเอิญหรือโชคชะตาพามาเจอคลิปนี้ ปรารถนาให้เกิดปาฏิหาริย์ในรัก ปรารถนาให้รักนี้ได้กอดกันอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณก็อย่า ทะมึงทึงอย่าตรงข้ามกับหัวใจมากแล้วกันนะคะก็ไม่ว่าอะไรกันอ่ะคุณจะตัดสินใจยังไงเอาเป็นว่าผู้ทำนายยืนเคียงข้างคุณก็แล้วกันใครเอ็นดูอาจารย์ถูกอกถูกใจรู้สึกว่าโอ้โห ชอบพลังงานนี้จังสามารถกดปุ่ม Super Thanks ปุ่มขอบคุณที่เป็นรูปหัวใจตัว S ที่ทาง YouTube จัดทำขึ้นให้กับผู้ที่คิดแล้วก็สร้างสรรค์แล้วก็เปิดดวงชะตาให้กับพวกคุณได้ดูกันแบบนี้นะคะก็เมื่อคุณ เลื่อนระดับได้เลยนะคะเมื่อคุณกดปุ่มนี้ทาง YouTube จะ marker highlight ชื่อของคุณให้โดดเด่นในกลุ่มของคอมเมนต์ค่ะนะคะก็ขอบคุณช่อง YouTube ด้วยอ่ะสำหรับใครที่แชร์คลิปนี้พลังงานนี้ปรารถนาให้ผู้แชร์ที่เป็นผู้ให้ได้พบความรักได้สร้างแล้วก็ได้สร้างความรักได้เกิดปาฏิหาริย์ได้กอดกันอีกครั้งแล้วก็ทลายกำแพงของความ ห่างกันนะคะให้เราได้รักกันอีกครั้งหนึ่งเป็นกำลังใจให้กับชาวธาตุไฟค่ะด้วยรักและปรารถนาดีสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ